เฮ้ยแล้วไอ้ช็อกโกแลตญี่ปุ่นอะพี่อาร์ตกินแล้วต้องแปรงฟันนะ เดี๋ยวมันหวานมันไปเคลือบฟัน เออ แต่อร่อยมากเลยนะ มันกินแล้วเพลิน เพราะมันกรอบ แล้วมันก็เป็นเย็นๆของมิ้นท์แล้วมันก็มีถั่วอะไรไม่รู้อะกรุบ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 เต็มไปหมด
ได้
รักนะจุ๊บ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวไปแล้ว
ขอบคุณมากครับ
ไม่ใช่เฮ้ยอะไรอะ
ก็เขียนไปเรื่อย
จำได้ป่ะวันที่อัดไปรักษาครั้งแรกวันเกิดญี่ปุ่นปีที่แล้ว ที่คุณหมอพาไปอ่ะ
ปีที่แล้วใช่ไหม
ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกา
ไปที่ไหนวะ
ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกานะ
ครับ
คือวันเกิดญี่ปุ่นจำวันเกิดญี่ปุ่นได้ป่ะ แล้วปีเนี้ยยี่สิบเจ็ดเนี่ยพฤหัสนี้แล้วนะ
ครับผม อืม
ถ้าเราก็ไปเที่ยวภูเขาทองกันตอนยี่สิบเก้ายังไงเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ภูเขาทองไปตอนสิ้นปีธันวา
ครับ
เออและนโมก็ยังถามแม่ก๊อฟเลยโอ้ยเดี๋ยวจะมากันอีกไหมอ่ะ รอโมด้วยดิเพราะโมต้องกลับไปเรียนใช่ไหม แม่บอกก็มาแต่ไม่มีโม ไอโมมันก็ร้องจากเลยนะ แต่ปรากฏว่าเวลาผ่านไปนี่ปีนึงนะ
เราไม่กลับใช่ไหม
เอาเข้าจริงถ้าเราจะไปอีกรอบหนึ่งเนี่ยคือหนึ่งปีผ่านไปนะโมจะกลับมาวันที่หก
อ้าวตอนน้ำโมอยู่ไหนครับ
แล้วโมกลับมาพอดี โมไปเรียนฮ่องกงไง
อ๋อ
อืม
อ๋อมีผู้ชายมารับปุ๊บไม่คุยกับเรา
ปวดหัว
ไม่มีคนเดียว
ไม่
เออเดี๋ยวไปนอนเถอะ
แต่
เออ
ใช่
จริงๆจริงๆพี่อา
อาร์ตเดี๋ยวไปนอนได้แล้วมาจะได้กลับ
อาบน้ำนอนเลยปะหรือเดี๋ยวมาไปทำอะไรอีก
แล้วเดี๋ยวกินข้าว
เออห้าโมงแล้วห้าโมงแล้วไปกินเลย
กินในห้องเหรอ กินในห้องเหรอ
ไม่กินมันมีห้องกินข้าว
อืม แล้วเรามี
เขาเอาไปให้หรือเราไปกินเอง
แล้วเรามีเราเรามีใครอยู่ด้วยไหมกินข้าวกินคน
เขาไม่วางไว้ในห้องกินข้าว
อ๋อเขามาวางให้
เดียวหรือว่า
ก็มี
แล้วกินคนเดียวหรืออยู่กับ
แล้วตอนนี้มาวางหรือยังไม่รู้ตอนเนี้ย
มีมีคนที่บำบัดด้วย
ตอนนี้จะมาวางหรือยังมาวางกี่โมง
ประมาณ
นี่ห้าโมงแล้วนะ
แล้วแล้วแล้วพี่คนที่เขาดู
ใช่เวลานี้หรอก ประมาณนี้แหละครับ
แล้วพี่คนนี้เขาดูอาจจะเขาอยู่กับอาจตลอดไหม
ก็ ก็แทบตลอด
ผมโอ้ต้องกินที่นี่อาหารมันเยอะขนมเยอะ
เราก็กิน มีเขามีของให้กินนะ
แล้วก็
ครับ
อืม บางครั้งหนาวมากมันเกร็งนะญี่ปุ่นเป็นตะคริวบ่อยเลยเดี๋ยวนี้ อืม มีปะแล้วชุดเอามาพอปะ
พอ
อืม
พอ
แต่กางเกงขายาว เออแล้วเขาซักผ้าไงอะส่งซักเหรอ
เอ่
มีเครื่องไหม
อ มี ใช่เขามีซักมีส่งซัก
เราก็ส่ง อ๋อ เราอยากได้เสื้อผ้าอะไรปะเอาให้พ่อมาเหรอ
อืม
เออเอากางเกงขายาวเออ
เอามาแล้ว เอามาเต็มแล้ว
แล้วใส่ใส่เสร็จก็แยก
พอแล้ว
หนาวก็ใส่กางเกงขายาว
ไว้ส่วนหนึ่ง
พอ
อาม่าดูน่าจะมาอยู่กับเรานะถ้าอาม่ามาให้มาไหมสมมติถ้าเขาอนุญาตอะ
เอาผ้าห่ม
ใช่ แต่จริงๆเขาเป็นโรงพยาบาลผู้สูงอายุไง
เดี๋ยวเขาก็แยกนี่พูดเล่นแต่หมายถึงถ้าถ้าถามอาร์ตว่าถ้าเขาให้มาได้อยากมีอาม่าอยู่ข้างๆอาม่าเขาอยากมานอนกับเรานะ
เขาเป็นโรงพยาบาลผู้สูงอายุไง
อืม
เมื่อกี้ไงเดินสองคน
ต้องอยู่คนละห้องเหรอ
นู่นก็อยู่ฝั่งนู้นเลย
ไม่รู้ไง
แต่อาม่าเขาเดินไม่ไหว แต่วันนี้พาพาขึ้นเรือนะ มีจิตอาสาเขาเข็นรถ พอเขาเห็นคนแก่อะเขาเข้ามาบริการทุกคนเลย เข็นอย่างดีส่งถึงเรือเลยปุ๊กก็แค่เดินตามด้วย อันนี้ที่สนามหลวงเมื่อกี้ที่ไปกราบไปกราบพระนางเจ้าสิริกิติ์อ่ะ
โอ้แล้วก็ ในห้องอาหารเขาก็จะมี
เขาแจก
นม
นอนประมาณ สามสี่ทุ่ม สวัสดีครับ
สาธุ
สวัสดีครับ
ทำท่าเดียวกันเลย
ไปเดินเล่นเหรอพี่ enjoy ครับ
เออเพื่อน
ใครใคร
มี
จริง
พนักงานที่นี่อ่ะ
ฉันด้วย
พนักงานที่นี่อ่ะพี่ก็ดูแลคนงานที่นี่
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่เขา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 บำบัดด้วย
โอ้ก็เดินเล่นกับพนักงาน
เรามาบำบัดด้วยเรามารักษาด้วย
ไม่คุยกันไงไม่คุยกัน
อ๋อนี่คงไปเดินเล่นใช่ไหม
แต่ถ้าว่าถ้าพ่อไม่รวยก็มาไม่ได้เพราะแพงตั้งหลายแสนคือต้องคนมีเงินไง อืม
ประมาณ
แต่เขาดูแลดีใช่ไหมอาร์ต
อะไร
คุ้ม
อ๋อพวกมือนี้มามารักษาแบบอาร์ต
อ้าว
ได้เพื่อนด้วยเพราะว่ามีเพื่อนเยอะใช่ไหมอาร์ตได้รู้จัก
อากง
ใช่ครับ
อากงโทรมา ถามว่า ดาลิงถึงไหนแล้ว
นะ
ก็คิดถึงไงแล้วผมเลยบอกว่าตอนนี้อยู่กับน้องอาร์ต
อ๋อ
สองวันจริงเหรออากงรู้เหรอสองวันนี่ผมยังไม่รู้เลยเขากลับวันไหนเขาบอกพูดเล่น
โอเคครับ
ครับ
อืม
ได้ครับ
บาย
โอเค อ่า เดี๋ยว
โอเคโชคดีนะหลาน
โอเค
เออ
เดี๋ยววันสองวันพ่อจะก็พาไป ช่วยสมอง
โอเค
ช่วยสมอง ก็บอกคุยไปคุยกับนั่นหมอ เออ
ได้เจอกันครับ
เดี๋ยว
อันนี้สวัสดีสวัสดี
ถามก็ได้นะ มีให้ป่ะสวัสดีครับ
เออขอบคุณค่ะ
ห้องน้ำก่อนไหม
ว่าทำไมไม่เข้า ไม่เข้า
นี่ไงถุงน้องอัน
เอ้เนี่ยมาเข้าเลย
แล้วไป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 ดู
วัดวัดอะไรอย่าลืมนะวัด วัด
โกนอยู่
ก่อนเลย
วันนี้ผมโกนแล้ว
อืม
ครับผม
ออกทางนี้ไหม
พี่เฟิร์สบอกพี่เฟิร์สอยู่นี่นะงั้นพี่เฟิร์สไปกับลุงโอ๊ยถึงจะไปแล้วหรือไง
แต่เมื่อวานผมไม่ได้กินเลย
ยังไม่รู้ว่าแม่นกกินข้าว